อยากรู้ว่าคนดังใช้ชีวิตยังไงเหรอ คงใช้ตีนเดินมั้งไอ้เหี้ย คงใช้มือเดินอะไม่ได้ใช้ตีนหรอกไอ้สัตว์คนดังใช้ชีวิตยังไง เวอร์ไปกูไม่ได้ดังขนาดนั้น เวอร์เกิน ทุกวันนี้ก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมก็ไม่ได้แบบ ยังไงอะไม่ใช่คนดังเหรอ คนดังใช้ชีวิตยังไงเหรอ เราก็ไม่ได้เหมือนดารานะเว้ยเหมือนบอกว่าไม่เหมือนนะเราไม่ได้เหมือนดารา เพราะผมไปไหนบางคนก็
อุ้ยเห็นคนกอดกัน
โหไอ้เหี้ยเพลงอะไรวะเนี่ยยาเจ้า ใช่ผมแค่คือ ลุงครับอยากรู้ชีวิตก่อนมา stream ผมจะลองเริ่ม stream ดู เริ่ม stream เหรอก็เริ่มเลยดิยากอะไรวะ เริ่มเลยดิไม่ยากนะ เริ่มดิ ใครห้ามมึงเนี่ย ก็เริ่มได้เลยนะ พี่สวนมาเหรอ ดีครับพี่อ๋อไอ้เหี้ยกูชอบพี่สวนมาอันนี้กูใช่ไหมเนี่ย ลุงต้องสอน stream กูจะสอนยังไงอะไอ้เหี้ย สอนยังไงก่อน ไม่มันต้องสอนยังไง ไอ้เหี้ยตอนนี้ปากกูแห้งมากเลยอะไอ้เหี้ย คือรู้ไหมทำไมถึงปากแห้งผมรู้แล้วเว้ยทำไมปากผมแห้งผมมาอ้าปากใช่ปะอ้าปากแล้วก็ใส่ ใส่ไอ้เนี่ย ไอ้ที่ครอบฟันอะไอ้เหี้ยแล้วมันเหมือนปากมันจะฉีกอะแม่งก็เลยแห้ง แล้วก็ต้องกัดไอ้เนี่ย กัดเหี้ยอะไรวะไอ้ก้อนๆแข็งๆอะ เฮ้ย มีอันนี้ด้วยนี่หว่าเฮียเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ สามพัน นี่ก็สามพัน ดูดวงของคุณ ไหนดูหน่อยดิ ดวงกูเป็นไงวะ อะไรอ่ะ <laughs> ราชาดาบว่ะ King of Sword สีนำโชคคือสีเขียว กับสีเทา อาชีพที่ควรทำอยู่เฉยๆก็มีเงินไหวเฮียเอาดี ในมุมมองความรัก มักมองเป็นบุคลิกโดยเฉพาะผู้ชายหรือฝ่ายชายที่มีลักษณะเป็นคนที่คิดเยอะ ใช้ความคิดมีเหตุผลในมุมมองความรักก็ไม่ใช่โรแมนติกอะไรเลย ออกจะพูดตรงๆทำอะไรค่อนข้างวิเคราะห์ วิเคราะห์เยอะเหรอ ทำให้บางทีความรักดูน่าเบื่อเกินไป แต่ก็ดูจะมีความเป็นผู้ใหญ่ที่มีเหตุผลที่สุด ไม่หวั่นไหว ความสัมพันธ์ก็จะมั่นคง เพราะเข้าใจอะไรได้ง่าย มีปัญหาก็พูดคุยปรับความเข้าใจกัน แต่ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องที่ตัวเองคิดว่า เป็นผลถูกต้องและไม่ยอมจนอีกฝ่ายต้องยอมไอ้เหี้ย เอาดี เฮ้ย เอาจริงวะเนี่ย ไอ้เหี้ย ว่าตู้นี้แม่งแปลกๆ ขอตู้นี้แล้วกัน มันจะตรงไหมไอ้สัตว์ เอาดี ไอ้เหี้ย มึงบ้าปะเนี่ย เฮ้ย โคตรบ้าเลยยี่ทำได้ไงอ่ะ มันมั่ว แค่หมอนมั่วเว้ย หมอมั่ว อันนี้คือหมอมั่วแต่มั่วถูก ราชาดาบ อาชีพที่ควรทำคือเป็นโจรไอ้สัตว์ เริ่มมั่วแล้วไอ้เหี้ย แต่บุคลิกเนี่ยเหมือนเดิมเลยราชาดาบเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กดใหม่อีกรอบดิสัตว์มันจะเหมือนเดิมปะ เอากดตังค์ไว้มั้ง อัศวินเหรียญเหรอ ความรักนั้น ความรักนั้นไพ่ใบนี้หมายถึงความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆต่อเนื่อง
ลุงขอดูกันรอยเดียวครับ
เช่นทักไปเวลานี้ทุกวันกินข้าวเย็น กันทุกวันเป็นต้นซึ่งความสัมพันธ์ที่มั่นคงแต่ข้อเสียของความสัมพันธ์นี้คือความที่เรื่อยๆจนเกินไปเรื่อยๆซ้ำๆจนคาดเดาได้และน่าเบื่อ กูสุ่มใหม่ก่อนไอ้สัตว์ อันนี้เริ่มมั่วละไอ้เหี้ยหมอมั่วละ The Devil อ่ะ Devil อ่ะ อาชีพเนี่ยเห็นไหมสีที่กูชอบเนี่ยคืออาชีพของกูเลยขุดเหมือง โดยไพ่ใบนี้ ถ้าแปลกันในหลายๆที่จะแปลถึงการมีชู้ไอ้เหี้ย การรัก สามเศร้า <laughs> ตอนแรกมันก็ดีอยู่เลยไม่ใช่หรอไอ้สัตว์ขออีกรอบ เหี้ย สามดาบว่ะ อันนี้แหละ สามดาบ ความเศร้าความรู้สึกเสียใจจิตตก
ไปกลับแลนด์ไหมอะพี่
ผิดหวัง เป็นความหมายหลักๆของไพ่ใบนี้แต่จะมากหรือน้อย
ส่งเงิน
ขึ้นกับไพ่ประกอบ สิ่งสำคัญคือบางทีอาจจะเป็นรักที่ทำให้เรารู้สึกขัดแย้งอยู่ภายใต้ความรักที่เรารักมากจริงๆแต่ก็มีสิ่งที่ทำให้เราแย่ในด้านเหตุผลเช่นเขาไม่รักเราเขาไม่สนใจ เขาพูดทำร้ายจิตใจเราหรืออื่นกูว่าไอ้หมอดูเนี่ยมันมั่วเว้ย มันแค่สุ่มการ์ดมาให้เราอ่านแล้วถ้ามันตรงก็คือ ก็ตรงถ้าไม่ตรงก็คือก็มั่ว แต่อันแรกอะไอ้เหี้ยอันแรกอะใช่เลยเว้ยอันแรกอะ อันแรกแม่งตรงสัตว์ เอางี้ถ้ามันมักจะอันแรกใช่ปะ ถ้ามันมักจะติดอันแรก วิกูแหลก เราก็ออกเกมแม่งก่อนหนึ่งครั้งแล้วเราก็มาดูใหม่ ถ้าอันแรกมันจะตรง คือการดูดวงอ่ะ ผมจะบอกให้การดูดวงอ่ะครับดูแค่ครั้งเดียวในชีวิตเว้ย สำหรับผมนะ ดูดวงครั้งเดียวในชีวิต เพราะว่าตอนที่ผมไปดูตอนก่อนอ่ะเขาบอกว่าผมอาจจะได้เป็นเจ้านายนายคนเว้ย คนแถวบ้านผมเรียกกันว่าหมอมั่ว รอสองคิวแป๊บนึง ดูอีกรอบ ตู้นี้ ดูดิสัตว์ มันจะออกมาเป็นแบบไหนเฮียหาหมอมั่วมานี่สิ
เข็มเก็บเงินแก๊งด้วยเข็ม
อาชีพกูคือจีเหล็ก
พี่เกมสัปดาห์นี้เท่าไหร่อ่ะ
เว้ยแต่สีถูกนะ สีอ่ะ สีสีเนี่ยสีที่ผมชอบเลยไพ่ใบนี้มุมมองความรักก็จะเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงกระทันหันความสัมพันธ์ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
เลขอะไรพี่
หรืออาจไม่ดีก็ได้ แล้วแต่ไพ่ประกอบอื่นๆเฮียอะไรเนี่ย